วันนี้ฟาร์มมาทำต้มข่าไก่ทำง่ายในที่บ้านบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆฟาร์มจะเริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือตามด้วยใส่ข่าตะไคร้ใส่หอมแดงพริก แล้วฟาร์มก็จะใส่ใบมะกรูดตามด้วยใส่น่องไก่ลงไปค่ะ ต้มให้เดือดแล้วตักฟองด้านบนออก จากนั้นนะคะฟาร์มก็จะนำฝามาปิดนะคะ ต้มให้ไก่สุกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วฟาร์มก็จะมาเติมเห็ดกันค่ะ ใส่เห็ดได้ตามชอบเลยนะคะ พอเห็ดเริ่มนิ่มนะคะ มาปรุงรสกันฟาร์มจะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วฟาร์มก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามชอบเลย และเมนูต้มข่าไก่ก็ขาดไม่ได้เลยกับกะทิเลียวไทยกะทิแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าทำได้หลากหลายเมนูเข้มข้นมากๆฟาร์มจะใส่กะทิลงไปนะคะ จากนั้นฟาร์มก็จะเติมน้ำมันทำพริกเผาเพิ่มสีสัน ใส่ผักชีฝรั่งเพิ่มความหอมกับใส่พริกแห้งค่ะฟาร์มก็จะต้มต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็พร้อมนำไปจัดจานเสิร์ฟแล้ว วิธีทำทำตามได้ไม่ยากใครชอบทานข่าไก่อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะ ก่อนเสิร์ฟก็บีบมะนาวเล็กน้อย